ช่วงเวลาดีมีกันได้ทุกวันกับ Dallee Car Care ฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมนะครับ มาจับแจกจริงฟินทุกคันครับผมจะมีลูกค้าคนไหนมาใช้บริการของ Dallee Car Care ของเราบ้าง แล้ววันนี้ลูกค้าคนไหนจะได้รับรางวัลอะไรติดไม้ติดมือกันบ้าง ไปชมกันดีกว่าครับ เอ้ามาแล้วครับคุณผู้ชมไปเลยดีกว่า
ทำให้พี่น้องวางใจบริการ สมบูรณ์
ครับสวัสดีครับพี่ครับเคยมาซื้อของที่นี่บ้างหรือเปล่าครับ
เคยมาแล้วครับผม
เป็นประจำหรือเปล่าครับ
ครับผม
ก็บ่อยครั้งครับ
ครั้งแรกครับผม
ก็มาเรื่อยๆครับ
นานแล้วฮะหลายปีบ่อยเหมือนกันฮะ
พี่มาใช้บริการที่นี่ได้ยังไงครับผม
ก็มีเพื่อนแนะนำมา
พอดีน้องที่บริษัทมาซื้อของก็เลยบอกมาครับ
ปกติเป็นลูกค้าประจำที่นี่อยู่แล้วครับ
แล้ววันนี้ชื่นชอบอะไรของที่นี่บ้างครับ
ก็ล้างรถสะอาดดีครับ แล้วก็ห้องรับรองก็เป็นกันเองดี
อ่าเขาเรียกละเอียดดี
เข้ามาถึงรู้สึกดีครับผม
ดีครับตรงใจครับมาที่นี่ที่เดียวได้ครบทุกอย่างครับ
ก็ของมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะถูกกว่า
ก็โอเคครับประทับใจบริการดีครับ
ล้างรถก็สะอาดคุณภาพดีครับ
แล้วก็มีอะไรจะบอกคนที่ไม่เคยมาใช้บริการที่นี่บ้างไหมครับ
ถ้าอยากมาลองใช้บริการก็แนะนำนะครับ ว่าบริการสะอาดล้างล้างรถรวดเร็วนะครับ แล้วบริการสะอาดครับ
ก็ถ้าใครไม่เคยลองมาที่นี่ครับ แนะนำว่าลองลองมาลองดูแล้วจะลืมร้านเก่าๆไปเลยครับ
ก็อยากให้มาใช้ที่เนี่ยครับเพราะว่าของมีครบและของมีให้เลือกเกี่ยวกับ car care ครบครัน
ลองเข้ามาล้างรถดูก็จะได้รับความประทับใจ
บริการดีครับมาตรฐานอยากแนะนำให้มากันครับ
จำสโลแกนของที่นี่ได้ไหมครับ
Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาดครับ
Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
ครับ คือคนที่จะมาที่นี่คือครบรอบเจ็ดปีนี้เราจะมีของรางวัลให้แต่เราต้องจับฉลากเอาครับขอเชิญครับ
ลูกจับเลยครับ
อ่าอันไหนอันนี้นะอันนี้นะ
นะ
นี่นะ
ดูซิวันนี้ได้อะไรเอ่ย
ได้อะไรเอ่ย โอ้โหครับ ล้างรถเคลือบสีนาโนแว็กมูลค่าห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมผ้านาโนสองผืนครับเหมือนเดิมเลยครับล้างรถเคลือบสีนาโนแว็กมูลค่าห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์สองผืนครับล้างรถฟรีหนึ่งครั้งครับผม โอ้โหผ้าไมโครไฟเบอร์สองผืนครับคุณผู้ชมครับนาฬิกาครับครบรอบสิบเจ็ดปีครับผมตันตันตัน ไม่โอ้ยวันใหญ่ครับพี่มูลค่าห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ผ้าไมโครสองผืนครับพร้อมกับ เอส โอ เอส ครับบังเดี๋ยวผมหยิบให้เลยครับโอ้โหครับรางวัลที่หนึ่งครับ สติมอบไอ้น้ำครับอบโอโซนเติมลมไนโตรเจนมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยครับ
ใช้เลยไหมครับพี่
เอาเลยครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
คุณเองก็ฟินอย่างนี้เช่นกันเพียงแค่คุณใช้บริการ Dallee Car Care ก็มีสิทธิ์ได้จับรางวัลแจกจริงๆฟินกระจายนอกจากนี้นะครับในช่วงฉลองครบรอบสิบเจ็ดปี Dallee ของเรานะครับก็มีสินค้าพรีเมียมมากมายนะครับมาลดแลกแจกแถมกับคุณผู้ชมนะครับลดกระหน่ำลดแรงลดจริงลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้ครับผมสินค้าดีๆกับโปรโมชั่นโดนๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดมาฟินกันได้นะครับ Dallee ให้คุณค่ามากความสะอาด